รักชุมพรหลงชุมพร คนชุมพรน่ะจริงใจไมตรี เลก็งามน้ำท่าก็ดีจะหาที่ไหนมามี เหมือนที่ชุมพร เมืองมะแม่บนตราสิบสองนักษัตร ภูมิประวัติศาสตร์ถึงพันกว่าปี เจออุทกภัยวาตภัยตั้งหลายทีแต่ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้
เป็นเพราะบารมีของหลวงชุมพร สอนให้เราเป็นคนอดทนแน่วแน่
ร่วมกันพัฒนาบนคุณค่าความสุขแท้ด้วยการเพื่อแผ่ให้แก่กัน
โครงการพ่อหลวงที่น้องใหญ่ ที่ทำให้ร่มเย็นเป็นสุขสันต์พอฝนตกไม่มีแล้วน้ำท่วมใหญ่ พระเมตตาล้นใจข้างในนั้น
รักชุมพรบ้านของเรา ป่าภูเขาพรางพราวพืชพันธุ์ดินอุดมแดดลมช่วยกันปลูกอะไรก็พลันงอกงามทั้งปี รักชุมพรหลงชุมพร คนชุมพรเนี่ยจริงใจไมตรี เลก็งามน้ำท่าก็ดีจะหาที่ไหนมามี เหมือนที่ชุมพร งานแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงยิ่งใหญ่
หาดทรายรีน้ำใสชวนไปชมวิว
ที่เกาะรังเป็ดรังไก่ฉลามวาฬว่ายน้ำชิวๆ
ที่ประทิวเรามีแกรนแสนดู
โรบัสต้าชุมพรใครก็ยกย่อง
หอมหวานทุเรียนหมอนทองต้องซื้อมาตุน
กินรังนกสักถ้วยเติมพลังเอาไว้เป็นทุนแล้วไปลุ้นขึ้นประตูสวรรค์กัน
แล้วไปลุ้นขึ้นประตูสวรรค์กัน โครงการพ่อหลวงที่น้องใหญ่ ที่ทำให้ร่มเย็นเป็นสุขสันต์พอฝนตกไม่มีแล้วน้ำท่วมใหญ่ พระเมตตาล้นใจข้างในนั้น รักชุมพรบ้านของเรา ป่าภูเขาพรางพราวพืชพันธุ์ ดิ
อุดมแดดลมช่วยกันปลูกอะไรก็พลันงอกงามทั้งปี รักชุมพรหลงชุมพร คนชุมพรจริงใจไมตรี เลก็งามน้ำท่าก็ดีจะหาที่ไหนมามี เหมือนที่ชุมพร
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่พี่น้องประชาชนหลายส่วนงาน นะครับรอคอยในเรื่องของการ Big Cleaning Day โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับในส่วนของศาสตร์พระราชา นะครับก็นับจากที่ทางจังหวัดชุมพรได้มอบหมายภารกิจ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หนองใหญ่นะครับให้อยู่ในการดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นะครับ ก็เราใช้เวลานานพอสมควรครับคือทางอบจเนี่ย ได้ขอใช้พื้นที่ตั้งแต่ปีหกสี่ครับแต่ว่าเรามาได้ได้จริงๆนี่อยู่ประมาณปี หกหก กลาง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 ปีนะครับที่เราได้พื้นที่ตรงนี้มานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในพื้นที่ที่ ทั้งระบบแล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่ขึ้นทะเบียน ก็มาอยู่ในการดูแลของการบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็ได้เข้ามาพัฒนา ปรับปรุงเพื่อให้พื้นที่ดังกล่าวมีความสง่างามแล้วก็มีความเป็นระเบียบ แต่ในส่วนของศาสตร์พระราชาตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของ โครงการอันเนื่องมาจากพระดำรินะครับ ที่ผ่านมานี่เราเราแค่ได้ พื้นที่และก็สิ่งปลูกสร้างแต่ในเรื่องของการเข้ามาทำความสะอาดเนี่ยเราไม่ได้เข้ามาทำเพราะว่าติดขัดเรื่องการจัดการในเรื่องของมีพี่น้องประชาชนนะครับอาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับเพราะนั้น ทาง อบจ. และคณะกรรมการขับเคลื่อนพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่นะครับก็ได้มาทำความเข้าใจและสุดท้ายกลุ่มคนแล้วก็มีพระภิกษุที่อยู่ในนี้ครับก็ตอนนี้ก็ได้ ออกไปจากพื้นที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทางอบจ.ก็เลยกำหนดวันนี้ครับเป็นการทำความสะอาดหรือว่าเขาเรียกง่ายๆว่า Big Cleaning Day ก็ก็จะได้ ความร่วมไม้ร่วมมือจากองค์กรเอกชนและก็หน่วยราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเพื่อที่จะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับโดยเฉพาะขั้นตอนการทำงานวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับทุกครั้งที่ผ่านมาบางครั้งบางคราวเราเข้ามาถ่ายรูปเป็นหลักฐานแล้วก็แยกย้ายกันไปแต่ รอบนี้ครับท่านอดีตรองผู้ว่าสมพรปัจฉิมเพชรเนี่ยท่านถือว่าท่านมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำความสะอาดหรือว่าการทำ Big Cleaning Day เนี่ย ก็ได้เรียกหัวหน้าส่วนงาน มาประชุมซักซ้อมความเข้าใจแบ่งพื้นที่ในการทำงานเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเนื้องานอาจจะออกมาดีนะครับแต่สมมติว่าวันนี้มันทำตรงหนึ่งตรงใดแล้วมันมันยังไม่เสร็จก็ส่วนงานนั้นที่รับผิดชอบก็จะมาดำเนินการในวันต่อไป นะครับเพราะวันนี้คนค่อนข้างจะมากและก็โดยเฉพาะ ในเรื่องของรถที่ขน อุปกรณ์ออกไปทิ้งอะไรเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างจะมีจำกัดนะครับเพราะพื้นที่มันค่อนข้างจะ จำกัดด้วยนะครับเพราะนั้นรถที่บรรทุกอาจจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอาจจะวันนี้ก็พยายามให้ได้มากที่สุดแต่ถ้ายังไม่สำเร็จไม่เสร็จก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้เพราะว่าเพราะว่าแต่ละพื้นที่นะครับต่างคนต่างรับผิดชอบกันแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับว่าวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เราได้โครงการอันเนื่องมาจากพระดำริหนองใหญ่ตรงนี้มาอยู่ในการดูแลนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ซึ่งเป็นลานเด็กประสงค์อบจ.ก็ได้เข้ามาดูแลแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มีกิจกรรมต่างๆนะครับที่และโดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาตรงนี้ต้องบอกว่า ต่อไปเรามีคณะกรรมการขับเคลื่อน หนองใหญ่อีกชุดหนึ่งนะครับเพราะว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ก็คิดว่า เป็นแนวทางที่ต้องทำพื้นที่ตรงนี้ให้มีความสง่างามแล้วก็มีมีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนเพราะนั้นต่อไปเวลามีพี่น้องประชาชนมาดูงานที่นี่ นะครับต้องมีความประทับใจเพราะอย่างน้อยเนี่ยเราได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ท่านได้ให้โครงการดีๆ เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรนะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยจังหวัดชุมพรในอดีตที่ผ่านมาเรามีปัญหาเรื่อง อุทกภัยแต่วันนี้นะครับถึงเจอเจอบ้างอุทกภัยแต่ก็ไม่เลวร้ายเหมือนอดีตที่ผ่านมานะครับเพราะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกส่วนนะครับที่วันนี้ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อให้จัดงานการทำความสะอาดเรื่อง Big Cleaning Day ครั้งนี้ได้เป็นไปและก็สำเร็จตามที่ทุกคนต้องการขอบคุณมากครับ
ครับจากที่ ทำ Big Cleaning Day ในวันนี้นะครับ เพื่อจะทำให้เป็นแลนด์มาร์คประจำจังหวัดของเรา ไปสู่ ประจำประเทศเลยครับ ระดับประเทศนี่มีมีแนวคิดตรงไหนเพิ่ม
คือ คือคือคือตรงนี้ผมต้องขอเรียนอย่างนี้ครับว่า อ๋อ ที่ดินก็ดีสิ่งปลูกสร้างก็ดี
ครับ
นะครับ ผมว่าเขามีการวางผังวางแบบไว้ดี นะครับแต่ว่ามันติดเรื่องการบริหารการจัดการแล้วก็การดูแลแค่นั้นเองนะครับผมมองว่าการที่เขาออกแบบตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรกๆที่มีโครงการตรงนี้ขึ้นมาผมว่าผังแนวทางเขาวางไว้ดีนะครับแต่ว่ามันมันมันที่ว่ามันไม่สามารถที่จะพัฒนาอย่างเป็นระบบได้ผมว่ามันเกิดจากการจัดการมากกว่าเพราะนั้นต่อไปข้างหน้าพื้นที่ตรงนี้ผมมั่นใจว่าจะต้องเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจที่ออกกำลังกาย นะครับอนาคตนะครับก็จะเป็นมีสนามกีฬาแห่งที่สองเกิดขึ้นแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังจะดูพื้นที่ที่มีความเหมาะสมและก็ผมเองก็มีความตั้งใจนะครับว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนี่สถานที่ทำการเนี่ยเมื่อก่อนเรามีสมาชิกแค่หกสิบคนเจ็ดสิบคนตอนนี้อบจ.มีสมาชิกสี่ร้อยกว่าคน สถานที่ทำการซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ ที่ว่าการอำเภอเมืองเนี่ยค่อนข้างจะคับแคบ นะครับผมยังคุยกับท่านผู้ว่าเลยว่า เดี๋ยวอาจจะหาพื้นที่ที่มีความเหมาะสมนะครับและเพื่อที่จะให้การทำงานการดูแลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตรงนี้มันมันสามารถดูแลได้อย่างทั่วถึงและอยู่ใกล้ชิดก็คาดการณ์ว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ย ผมก็คงจะย้ายหาที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรในพื้นที่อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับแต่ว่าจะสร้างตรงไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวต้องขอดูรายละเอียดให้มีความเหมาะสมนะครับเพราะว่าอาคารสถานที่จะสร้างขึ้นแล้วมันต้องมีความสง่างามแล้วก็โดยเฉพาะพื้นตรงนี้ต้องยอมรับว่าเขาสร้างขึ้นเพื่อรองรับน้ำนะครับก็ไม่แปลกเวลาเกิดอุทกภัยบริเวณที่ศาลพระราชาน้ำท่วมน้ำท่วมเนี่ยเป็นเรื่องปกติน้ำมันต้องท่วมเพราะตรงนี้มันสร้างไว้สำหรับเป็นที่รองรับน้ำเพราะนั้นถ้าสมมติเราจะมีสร้างอาคารสถานที่อะไรเกิดขึ้นมาในในพื้นที่นี้ต้องดูพื้นที่ให้มีความเหมาะสมด้วยครับ
ขอบคุณมากครับนายครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับผม